ชมพู่อารยาลุคหวานแต่แอบแซบโชว์หน้าท้องเริ่มโตชัดแล้ว ชมพู่อารยาว่าที่คุณแม่ลูกสามตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกสาว เรียกว่านับเวลาถอยหลังอีกไม่กี่เดือน ก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวตัวน้อยแล้ว เชื่อว่าหลายคนก็ตื่นเต้นอยากเห็นหน้าลูกสาวแม่ชมไปด้วย ซึ่งปกติจะเห็นแม่ชมยังแต่งตัวเป็นแฟชั่นสไตล์สวยไม่ซ้ำใคร และแม่ชมมักจะใส่ชุด oversize ก็เลยเห็นไม่ชัดว่าตอนนี้แม่ท้องโตแค่ไหนแล้ว เรียกว่าพรางหุ่นมาตลอด แต่ภาพล่าสุดที่แม่ชมโพสต์ลงอินสตาแกรมกับลุคหวานๆของแม่ชม ที่ใส่ชุดสีชมพูแต่แอบแซบเบาๆ โชว์หน้าท้องขาวๆ และเริ่มเห็นท้องน้อยๆ ชัดขึ้นแล้ว ลูกสาวมาแสดงตัวแล้วทำเอาแฟนๆมาชมแม่ชมกันใหญ่ เพราะยิ่งท้องก็ยิ่งสวย และยังแซบเหมือนเดิม แถมแอบตื่นเต้นที่เริ่มเห็นท้องโตขึ้น คอมเมนต์กันใหญ่เลยเช่นอ้ายแม่มาแล้ว ลูกสาว หวานจ่อยเลยค่ะ ท้องจริงๆเหรอแม่หรือแค่อิ่ม น้องเริ่มโตแล้วแม่ เป็นคนท้องที่แซบสับมากค่ะแม่ แม่ชมคือสุด แม่น้องเริ่มมาแล้ว ท้องน้อยๆของแม่มาแล้ว สวยมาก อุ๊ยแม่ นอน โอ้ แม่ท้องเริ่มโต แม่สวยมาก น่ารักที่สุดเลยแม่ เห็นท้องแล้ว น้องเริ่มออกมาโชว์แล้ว นอนแสดงตัวแล้ว เป็นคุณแม่ที่ออร่าตลอดค่ะ แม่สวยเสมอ เลิศน้องมาแล้ว ขอขอบคุณภาพชมพู่อารยาภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ